บัดนี้ข้าคือความตายราชาคำสาปผู้พร้อมจะยัดเยียดความตายให้กับทุกคนที่มาเผชิญหน้ากับเขาแต่ในขณะเดียวกันเขาเองก็เป็นคนที่เคารพในการต่อสู้ครั้งนี้อย่างมากเขานั้นให้เกียรติโกโจซาโตรุอย่างถึงที่สุดถึงแม้ว่าโกโจนั้นจะเสียชีวิตไปแล้วสวัสดีครับทุกคนขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องKOMNA Channelครับผมคลิปนี้ครับเราจะพูดถึงราชาคำสาปอย่างเจ้าสุคุนะนั่นเองครับก็เนื่องด้วยเหตุการณ์ล่าสุดครับเขาสามารถเอาชนะโกโจซาโตรุในการต่อสู้อันสุดแสนจะดุเดือดได้แล้วนั่นเองครับเราก็จะมาพูดคุยเกี่ยวกับเขาในตอนล่าสุดนี้กันหน่อยนะอย่างแรกที่จะขอพูดเลยคือถึงแม้ว่าสุคุนะเนี่ยจะเป็นพวกบ้าเลือดคลั่งไคล้การต่อสู้เขาเป็นคนที่สามารถฆ่าทุกคนได้อย่างไร้เหตุผลได้แบบไร้ความเห็นใจไม่เคยเห็นคุณค่าของชีวิตคนอื่นเลยครับแต่ถ้าเจอคู่ต่อสู้ที่ถูกใจสุคุนะนั้นก็จะให้เกียรติคู่ต่อสู้ของเขาอย่างสมน้ำสมเนื้ออย่างสมศักดิ์ศรีเหมือนกันครับหลังจากที่เขาเอาชนะโกโจได้แล้วเนี่ยเขาได้พูดกับศพโกโจครับว่ามันช่างวิเศษมากมายเสียเหลือเกินนะโกโจซาโตรุนะชั่วชีวิตนี้เนี่ยเขาจะไม่มีวันลืมโกโจเลยครับโอ้โหเรียกว่าก็เป็นคำกล่าวชมโกโจได้อย่างดีเยี่ยมตามสไตล์สุคุนะเขาเลยครับแถมก่อนหน้านี้ครับรู้ไหมครับว่าในตอนที่สุคุนะเนี่ยเคยเผชิญหน้ากับเจ้าโจโกะถึงแม้ว่าสุคุนะนั้นจะมีฝีมือระดับที่ข่มมิดโจโกะโจโกะทำอะไรสุคุนะไม่ได้เลยครับแต่สุคุนะนั้นก็มีการกล่าวชมโจโกะครับว่าจงภูมิใจเถอะเจ้านะแข็งแกร่งเป็นคำกล่าวชมจากราชาคำสาปที่ทำเอาโจโกะเนี่ยถึงกับหลั่งน้ำตาออกมาเลยล่ะครับคิดดูแล้วกัน คำกล่าวชมของราชาคำสาปเนี่ยมันเป็นอะไรที่หูมีคุณค่าแล้วก็ทรงพลังอย่างยิ่งยวดนะครับขนาดวิญญาณคำสาประดับพิเศษเองเนี่ยยังถึงกับหลั่งน้ำตาออกมาเลยทีเดียวเชียวนะนี่ก็ต้องย้ำอีกครั้งหนึ่งครับว่าคู่ต่อสู้ที่สุคุนะจะกล่าวชมเนี่ยก็ต้องเป็นประเภทที่สุคุนะเขาถูกใจแล้วก็เป็นคนที่ทำให้สุคุนะนั้นสนุกในการต่อสู้ได้อะไรประมาณนั้นครับแต่ถ้าเป็นคนอื่นที่ฝีมือไม่ได้ใกล้เคียงนะผมทำให้สุคุนะสนุกสนานกับการต่อสู้ไม่ได้ครับคนประเภทนั้นเนี่ยก็จะถูกสุคุนะฆ่าทิ้งอย่างง่ายดายครับถูกสุคุนะฆ่าทิ้งได้แบบไม่แยแสได้แบบไม่สนใจใยดีได้แบบไม่รู้สึกรู้สาอะไรเลยแม้แต่น้อยเลยล่ะครับอีกประเด็นหนึ่งก็น่าสนใจครับโกโจมีการพูดกล่าวชมสุคุนะในเชิงที่ว่าในระหว่างที่โกโจต่อสู้กับสุคุนะเนี่ยสุคุนะนั้นยังไม่ได้ต่อสู้แบบปล่อยของเต็มกำลังเลยด้วยซ้ำแถมยังบอกต่อด้วยครับว่าต่อให้สุคุนะไม่ได้ใช้วิชาสิบเงาของเมงูมิเนี่ยตัวโกโจเองก็ยังไม่เห็นแววที่จะสามารถเอาชนะสุคุนะได้เลยครับโอ้โหเรียกว่าสุคุนะเนี่ยจะเก่งอะไรกันเบอร์นั้นนะประเด็นนี้ก็ทำให้แฟนๆมหาเวทผนึกมารเนี่ยก็เรียกว่ามีการเอ๊ะเอ๊ะมีการเคลือบแคลงสงสัยเหมือนกันครับว่าสุคุนะเก่งกันเบอร์นั้นเลยเหรอคือโอ้โหฝีมือเนี่ยเหนือกว่าโกโจกันสักขนาดนั้นเลยเหรอถ้าเก่งจริงเหนือกว่าสักขนาดนั้นจริงเนี่ยร่างกายของสุคุนะก็ไม่ควรจะยับเยินอะไรกันเบอร์นี้สิใช่ไหม คือสุคุนะชนะโกโจก็จริงอยู่ครับเออแต่สภาพร่างกายก็สะบักสะบอมอะไรกันพอสมควรครับแฟนๆการ์ตูนเนี่ยรู้สึกว่าเฮ้ยโกโจเนี่ยมันพูดเวอร์เกินไปหรือเปล่าพอแพ้สุคุนะแล้วเนี่ยพูดอวยสุคุนะเกินไปหรือเปล่าอะไรแบบนี้นะอันนี้ขอแสดงความคิดเห็นนะครับผมเป็นความคิดเห็นส่วนตัวครับคือผมมองว่าในเรื่องของการต่อสู้ครับสำหรับตัวโกโจเองเนี่ยที่เป็นผู้เชี่ยวชาญเรื่องคุณไสยแล้วก็เป็นคนที่เก่งแข็งแกร่งที่สุดในยุคปัจจุบันครับเรื่องการประเมินพลังความสามารถของฝ่ายตรงข้ามของโกโจเนี่ยเออผมให้น้ำหนักแล้วก็มองว่าคำพูดของโกโจเนี่ยมันมีความน่าเชื่อถือในตัวของมันเองมากๆครับสำหรับสุคุนะที่ต่อสู้กับโกโจซาโตรุครับถ้าเป็นการเผชิญหน้าแบบหนึ่งต่อหนึ่งครับเออผมมองว่าโกโจเนี่ยก็คงจะเป็นคู่ต่อสู้ที่เก่งและแข็งแกร่งที่สุดเท่าที่สุคุนะเคยเจอมาเลยก็ว่าได้ครับคือเก่งแล้วก็ตึงกันสักขนาดนี้นะก็นั่นแหละครับโกโจเองเนี่ยถึงกับทำให้สุคุนะกล่าวชมได้เลยครับว่าทำได้ดีแล้วครับและตัวโกโจเองเนี่ยตัวสุคุนะเนี่ยจะไม่ลืมไปชั่วชีวิตเลยเรียกว่าเป็นการต่อสู้ที่ประทับใจแล้วก็ตราตรึงใจสุคุนะกันอย่างมากมายเลยล่ะครับผมมองว่าที่เราได้เห็นการต่อสู้ที่แบบโหมันแลกกันอย่างเมามันเลยนะครับใส่กันแบบยับยับซะจนบาดเจ็บกันไปทั้งคู่นะครับแล้วด้วยการที่สุคุนะเจอคนเก่งแข็งแกร่งกันสักขนาดนี้ครับคือสุคุนะเองเนี่ยมันก็มีความเคารพแล้วก็ให้เกียรติในการต่อสู้ครั้งนี้ครับเออผมเลยรู้สึกว่าสุคุนะเนี่ยมันก็คงอยากจะดื่มด่ำในการต่อสู้ครั้งนี้ให้เต็มที่อยากจะสนุกกับการต่อสู้ครั้งนี้ให้เต็มที่นั่นเองครับสไตล์การต่อสู้มันก็เลยออกมาเป็นอย่างที่เห็นครับที่แลกกันไปแลกกันมาครับต่างฝ่ายต่างเจ็บอะไรกันไปนั่นเองนะส่วนสถานการณ์ล่าสุดตอนนี้ครับหลังจากที่โกโจพ่ายแพ้ไปแล้วเนี่ยก็แน่นอนครับว่าเหล่าผู้ชมนะครับที่เฝ้าดูสถานการณ์การต่อสู้อย่างใกล้ชิดครับคนพวกนี้เนี่ยก็พร้อมบวกอยู่แล้วนะครับก่อนหน้านี้ที่คนพวกนี้เนี่ยไม่ได้มาช่วยต่อสู้ครับสาเหตุสำคัญอย่างหนึ่งเลยคือถ้าโกโจต่อสู้แล้วเกิดว่ามีคนอื่นมาช่วยต่อสู้เนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยมันจะเป็นตัวถ่วงโกโจซะมากกว่าครับเพราะถ้าเกิดว่ามีคนอื่นมาช่วยเนี่ยมันอาจจะทำให้โกโจนั้นแสดงพลังแล้วก็ใช้ความสามารถได้อย่างไม่เต็มที่ครับก็เป็นเหตุสำคัญอย่างหนึ่งแหละครับที่ก่อนหน้านี้คนพวกนี้เนี่ยยังไม่สามารถที่จะมาช่วยโกโจซาโตรุต่อสู้ได้ครับแต่หลังจากที่โกโจตายไปแล้วครับคนพวกนี้ครับก็จะค่อยๆทยอยออกมาต่อสู้กับสุคุนะเรื่อยๆนั่นเองนะและประเด็นคือด้วยความเก่งแข็งแกร่งของสุคุนะเนี่ยมันก็ยังนึกไม่ออกครับว่าศึกครั้งนี้เนี่ยมันจะจบแล้วก็ลงเอยยังไงจะมีใครไปเอาชนะมันได้ครับเพราะอย่างที่โกโจบอกเลยเนี่ยคือโกโจบอกว่าสุคุนะเนี่ยยังไม่ได้ต่อสู้แบบเต็มกำลังเสียด้วยซ้ำไปครับขนาดสุคุนะยังไม่ได้ใช้พลังแบบเต็มที่เป็นสุคุนะที่ยังไม่ full power นะเออโกโจยังเอาชนะไม่ได้ครับและถ้าสุคุนะใช้พลังอย่างเต็มที่ระเบิดพลังขั้นสูงสุดออกมาครับแล้วมันจะมีใครไปชนะปู่ทวดสุคุนะเขาได้วะเนี่ยนึกไม่ออกจริงๆนะสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นในตอนถัดไปเลยก็คือน่าจะเป็นการที่สุคุนะต่อสู้กับคาชิโมะฮาจิเมะนั่นเองครับเพราะว่าไอ้เจ้าคาชิโมะนี่ก็พุ่งมาคนแรกเลยครับหลังจากที่สุคุนะเอาชนะโกโจได้นะคนอื่นเนี่ยเขาก็อาจจะไว้อะไรกันบ้างครับแต่เจ้าคาชิโมะเนี่ยไม่สนแล้วครับอยากจะบวกสุคุนะกันเสียเหลือเกินครับแต่ว่าในคำบรรยายของการ์ตูนนะครับเขาก็จะมีการเขียนว่าหมากลำดับถัดไป ถูกส่งลงสมรภูมิแล้วนะครับผมอ่ะก็หมายถึงเจ้าตัวคาชิโมะนั่นเองครับที่จะมาสู่สมรภูมิต่อสู้กับสุคุนะคนต่อไปนั่นเองครับและประเด็นคือใช้คำว่าหมากลำดับถัดไปเนี่ยมันแปลว่ายังไงเหรอครับฮัลโหล แปลว่าจะถูกส่งมาตายคนต่อไปอะไรแบบนี้หรือเปล่าจะเป็นคนที่แบบตายในลำดับถัดไปแบบนี้หรือเปล่านะผมมันดันใช้คำว่าหมากลำดับถัดไปอะ ซึ่งคำว่าหมากลำดับถัดไปดูแล้วมันไม่น่าจะเป็นความหมายที่ดีสักเท่าไหร่ครับผมซึ่งนั่นแหละครับผมด้วยความโหดความเก่งความแข็งแกร่งของสุคุนะครับไม่ว่าคู่ต่อสู้จะเป็นใครครับเขาพร้อมที่จะเผชิญหน้าฆ่าไม่เลี้ยงอยู่แล้วนะทิ้งท้ายก่อนจากกันไปอีกประเด็นหนึ่งครับก็เรียกว่าเป็นประเด็นที่มีความดราม่าเกี่ยวกับสุคุนะนั่นเองครับสุคุนะเนี่ยช่วงที่ผ่านมาถือว่าเป็นตำบลกระสุนตกครับคือทัวร์ลงสุคุนะนั่นเองครับผมสุคุนะเนี่ยคือถ้าจะแพ้ก็โดนด่าครับถ้าชนะก็โดนดราม่าครับพูดถึงในกรณีก่อนหน้านี้ก่อนครับในกรณีก่อนหน้านี้เนี่ยที่สุคุนะมีการต่อสู้กับโกโจแบบตึงๆนะครับผัดกันลุกผัดกันรับครับฝีมือของสุคุนะราชาคำสาปเองเนี่ยก็ก่อนหน้านี้นะครับไม่ได้ดูว่าฝีมือเหนือกว่าโกโจมากมายครับไม่ใช่ว่าเก่งกันแบบเหนือแบบข่มวิทย์อะไรกันสักขนาดนั้นครับก็จะโดนบ่นๆนะครับว่าเฮ้ยสุคุนะโดนอวยว่าเป็นตัวบอสอย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้นนะครับเป็นระดับราชาคำสาปพันปีได้แค่นี้เหรอว่าเออต่อสู้กับโกโจแบบไม่เห็นจะได้เปรียบโกโจอะไรสักเท่าไหร่เลยไหวอะป่าครับปู่ทวดด้วยการที่โกโจต่อสู้แล้วก็รับมือกับสุคุนะได้ดีมากๆครับมันก็เลยทำให้ตัวสุคุนะเนี่ยโดนสบประมาทนะครับว่าเอ๊ะมันก็ดูแล้วไม่เท่าไหร่นี่หว่าเออโกโจก็สู้ได้รับมือได้นี่หว่าอะไรประมาณนั้นครับคือตอนนั้นเองเนี่ยสุคุนะเองยังไม่ถึงกับแพ้ด้วยนะครับผมก็เรียกว่าโดนสบประมาทพอสมควรนะและพอต่อมาสุคุนะชนะครับผมอันนี้เนี่ยเรียกว่าเป็นการดราม่ากันพอสมควรเลยครับแต่ว่าเป็นการดราม่าในผลลัพธ์นะครับที่โอ้โหเรียกว่าโกโจแพ้ได้ยังไงนะครับสุคุนะไปชนะตัวบั๊กอย่างโกโจที่โกโจเนี่ยเรียกว่าเป็นตัวละครที่มีคนรักใคร่มากมายกันเสียเหลือเกินครับสำหรับการ์ตูนเรื่องนี้ครับมันเป็นดราม่ากับสิ่งที่คนรับไม่ได้แล้วก็ทำใจไม่ได้กับความตายของโกโจนั่นเองครับโกโจนั้นเป็นตัวละครที่ได้รับความนิยมสูงสุดในการ์ตูนเรื่องนี้คนหนึ่งครับคนส่วนใหญ่เนี่ยก็จะโฟกัสกับการเคลื่อนไหวกับบทบาทของโกโจในการ์ตูนเรื่องนี้กันอย่างมากมายเลยแหละครับเรียกว่าโกโจเนี่ยก็เปรียบเสมือนเป็นดาราของการ์ตูนเรื่องนี้ครับเออเป็นตัวแม่เหล็กของการ์ตูนเรื่องนี้เลยครับทุกครั้งที่โกโจมีบทบาททุกครั้งที่โกโจมีฉากต่อสู้อะไรแบบนี้ครับก็จะเป็นสิ่งที่มีคนพูดถึงกล่าวถึงกันเยอะพอสมควรเลยครับคือถ้าโกโจแค่แพ้เฉยๆเนี่ยมันอาจจะไม่ได้ดราม่าหนักมากครับแต่ประเด็นคือโกโจเนี่ยหลายเด้งเลยครับแพ้ด้วยนะครับตายด้วยครับแถมมีการขยี้ moment ด้วยโลกหลังความตายอีกเนี่ยผมโอ้โห ไม่รู้ว่าความตายของโกโจเนี่ยจะเรียกน้ำตากันไปถึงไหนนะอ่ะก็เรียกว่าดราม่ากันทุกมุมเลยทีเดียวนะผมสำหรับสุคุนะนะแต่สำหรับมุมมองของผมเองนะในตอนที่สุคุนะต่อสู้กับโกโจแบบตึงๆเนี่ยผมก็ไม่รู้สึกว่าสุคุนะมันกากอะไรแต่อย่างใดนะผมรู้สึกสนุกดีนะเออก็ต่อสู้ให้แบบมันตึงๆสูสีคู่คี่มันก็สนุกกันไปอีกแบบนึงครับแต่ที่ช็อกจริงๆก็คือตอนที่โกโจแพ้แล้วก็ตายได้เองนะ อย่างที่บอกไปครับว่าคือถ้าแพ้เนี่ยอาจจะไม่ได้แบบช็อกมากครับแต่คือตายเลยเนี่ยโอ้มันเป็นอะไรที่แบบช็อกจัดๆช็อกสุดๆเลยแหละนะแต่ก็ตามนั้นครับผมอาจารย์ผู้แต่งเขาก็มา feel นี้อยู่แล้วครับตัวละครที่ใครรักใครหลงเนี่ยเขาพร้อมที่จะฆ่าสังหารอยู่แล้วนะผมไม่รู้เหมือนกันครับว่าผู้แต่งเกเกะกับสุคุนะเนี่ยใครโหดเหี้ยมกว่ากันนะ โหดเกินนะอ่ะแล้ววันนี้ครับก็คือเรื่องราวในคลิปนี้ครับผมพูดคุยถึงสุคุนะกับเหตุการณ์ล่าสุดนั่นเองครับบัดนี้ข้าคือความตายราชาแห่งคำสาปสุคุนะขนาดโกโจซาโตรุข้ายังทำให้กลายเป็นซาชิมิมาแล้วโกโจซาโตรุยังต้องกลายเป็นซอยจุเมื่อมาอยู่ต่อหน้าข้าใครจะเป็นเหยื่อของสุคุนะคนต่อไปครับผมก็รอติดตามกันในตอนหน้าที่กำลังจะมาถึงได้เลยครับขอบคุณทุกคนมากครับที่รับชมคลิปนี้ครับดูคลิปนี้เสร็จแล้วชอบถูกใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กับเราด้วยเด้อและเดี๋ยวเรามาพบเจอกันใหม่ครั้งหน้าครับกับผมโปรด KOMNA Channel ครับผมไปแล้วครับบ๊ายบายสวัสดีครับ